เฮ้ใกล้ๆสวัสดีเพื่อน ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง dot d หก นะครับ Top Powerful โหวันนี้ผมนะ ก็จะมา Up date ช่องผมนะครับ ผมจะมีสามหัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับ หนึ่งบทนำ สองเนื้อหาเกี่ยวกับ สามบทสรุป บทท้ายเลยครับ ก็เราก็จะมาเริ่มหมวด แรกกันเลยก็คือหมวดนำนะครับ <coughs> ก็ คือว่าที่ผมออกมา Up date ช่องนี้ก็คือว่าแบบ ยังไงอะไม่ไม่ไม่ได้ลงคลิปมาโอ้ยเป็นปีเลย ฮะ น่าจะนานอยู่ ผมก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากจะมา Up date ช่อง หน่อยหนึ่ง ก็เห็นที่เพื่อนๆเหงาๆกัน โอ้ยผมปล่อยให้ร้างนี้ผมก็รู้สึกแย่นะ ใช่ อ่ะ แล้ว ทีนี้ก็คือ ถ้าถ้า คือผมจะทำต่อไหมคือทำคลิปต่อ ถ้าเพื่ออยากคุยรายละเอียดลึกก็ เดี๋ยว ไปพร้อมกันกับบทต่อไปนะครับ อ่าบทต่อไปคือบทที่สองนะครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโทษทีโทษที อ่าบทที่สองก็คือ เกี่ยวกับเนื้อหาแล้วก็เกี่ยวกับ รายละเอียดนะครับก็คือว่าที่ที่ตอนแรกที่ผมถามไปว่าผมทำต่อทำต่อ ก็คือ ที่แพลตฟอร์มดิจิทัลนี้ที่ผมเล่นอยู่ผมก็ ไม่คุกคีกับมันมา ตั้งแต่ผมยังเด็กๆจนมาถึงปัจจุบันเลย ก็คือว่า <coughs> แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มที่ผมจะเล่นต่อไปนี้ก็คือมีสิบแอปพลิเคชันแต่ว่าอันไหนที่เล่นบ่อยกับ ไม่ค่อยก็ เรียงกันเลย หนึ่ง YouTube นะคือ YouTube อ่ะถ้าผมถามว่าตั้งแต่เด็กปัจจุบันเล่นไหมเล่น เล่นอยู่ ใช่สอง Facebook ก็เล่นจากเหมือนกับ YouTube เล่นจากตอนแรกถึงปัจจุบันตอนนี้เหมือนกัน สาม Instagram ไม่ค่อยได้เล่นแต่ก็เล่นอยู่ถึงปัจจุบันเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ลง สี่ สี่ถามว่าผมเล่นไหม TikTok เล่นอยู่ นี่ถามปัจจุบันเล่นสามอย่าง ห้าไลน์เล่นไลน์ไหมก็เล่นแต่ว่าไม่บ่อยไม่ค่อยบ่อย เอาไว้อ่านตอบแชทคนมากส่วนมาก หก Messenger เล่นก็ Facebook Facebook กับ Messenger มันลิงก์กันนะเนาะต้องต้องเล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีแบบว่าเพิ่ม inbox ไปเนาะอืม ค่อยๆไปเพราะผมเพิ่งจะมาอัปเดตช่องไงโหดนานเลย จำไม่จำไม่ค่อยได้ เจ็ด <coughs> ทวิตเตอร์ทวิตเฉยๆไอ้ทวิตทวิตเตอร์เออทวิตเตอร์ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ก็ทวิตเฉยๆก็ไม่ค่อยได้เล่นกันเมื่อก่อนเคยลงลงคลิปเป็นเหมือน stream อันหนึ่ง เก้าเอ่อ Skype Skype นี่ก็ เมื่อก่อนเคยเล่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นสิบ Discord เมื่อก่อนเคยเล่นก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ใช่ อ่าส่วนเนื้อหาไปส่วนเกี่ยวกับนะ แล้วก็เนื้อหาอ่า เนื้อหาส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ คอนเทนต์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คือผมก็ทำเกี่ยวกับเกมเมื่อก่อนเกมเน้นเกม ถ้าเป็นตอนตอนหลังก็อาจจะมีเพิ่มมา how to learn เป็นส่วนน้อยนะบอกว่าส่วนน้อย <coughs> ซึ่งผมก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงช่องผมไป ปรับนิดปรับหน่อยไปเรื่อยๆนะ อ่า แล้วที่ผมจะพูดต่อไปก็คือชีวิตการเป็นนักทำคอนเทนต์ของผมนะ ก็ คือว่าแบบ ยังไงปีสองพันห้าผมเป็นปีเกิดผมไง ใช่ปีเกิดผม ปีที่ทำ YouTube หรือเข้าสู่โลกดิจิตอลผมก็คือ วงเล็บกราฟเส้นไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ผมนะตั้งแต่ปีคศสองพันห้าเป็นปีเกิดพศสองพันหก สองพันแปดอายุไม่กี่ขวบ หรือหัดเดินตอนนั้นผมก็เริ่มหัดเดิน หัดเดินอยู่ คือยังไง หัดเดิน มากเลย แล้วปีสองพันเก้า สองพันสิบจุดหนึ่งของชีวิตเลยเป็นจุดหนึ่งของชีวิตคือผมเริ่มขึ้นหน้า ปีสองพันแปดผมได้ขึ้นปหนึ่งพศสองพันแปดผมได้ขึ้นปหนึ่ง สองพันเก้าก็ได้ขึ้นอยู่ปหนึ่งอะปสิบอยู่อยู่อนุบาลก็ปหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นจุดหนึ่งของชีวิตเลยที่แบบอาจจะมี ตั้งแต่ว่าตอนนั้นช่วง แพลตฟอร์มนี่ก็มันก็ค่อยๆพัฒนาเหมือนเหมือนกับตอนนี้ตอนนี้พัฒนาไปไกลแล้วแต่เมื่อก่อนยัง ค่อยๆอยู่ ซึ่งเมื่อก่อนอะคนถกเถียงกันมากในเรื่องการใช้อะไรพวกนี้ เพราะมันเป็นอะไรที่มันใหม่มากแล้วคนไม่ค่อยจะรู้จัก นอกจากคนที่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ถึงจะรู้ ใช่ก็เป็นครูครูท่านหนึ่งที่อาจจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์นะสมมติว่าครูท่านหนึ่งอาจจะเก่งคอมพิวเตอร์อาจจะรู้เรื่องพวกนี้เยอะกว่าเมื่อหลายปีก่อนนะตั้งแต่ปีคศสองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบเนี่ย อ่า ซึ่งก็คือว่าเริ่มเปิดประสบการณ์หลายๆด้านก็คือแบบ ช่วงปีคศสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม อืม ผมก็เริ่มประสบการณ์หลายด้านนานๆซึ่งผมว่าเป็นยุคแรกๆที่แบบว่าใช้เทคโนโลยีเก่งแบบดิจิตอลเก่งแบบไลน์เลยก็พอใช้เก่งแล้ว คนก็เริ่มแบบเริ่มใช้มาทำงานนู่นทำงานนี่แต่ตอนอยู่ประถมเลย <coughs> ถ้าเป็นยุคหลัง อ่า หลังคศสองพันก็อาจจะมีคนใช้เว็บแต่ว่าอันในพวกนั้นน่ะคือถ้าเป็นยุคแบบรุ่นพี่ผมตรงนี้ใช่ไหมเขาอาจจะใช้แบบ พวกนั้นน่ะเว็บที่แบบเก่าๆหน่อยมาแชทมาอะไรมาส่ง แต่พอมันเริ่มทันสมัยขึ้นมันก็อาจจะมี ไลน์ เฟซบุ๊ก มาเป็นทางเลือกไงก็เลยส่งงานอะไรได้ ได้ดีขึ้นอะไรได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ <coughs> คศสองพันสิบสี่ถึงสิบหกนะครับก็คือผมก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตผม ก็คือค่อยๆเปลี่ยนไป เคลียร์นู่นเคลียร์นี่ไปแล้วก็แตะคอมเนี่ยแตะคอมแตะมือถือ <coughs> เนี่ย แล้วก็พศสองพันสิบเจ็ด สิบแปดผมก็เริ่มทำ YouTube ช่องแรกของผมที่ผมจะบอกไป ผมมีอีเมลอีกอีเมลหนึ่งอันนี้คืออีกอีเมลหนึ่งของผมเข้าใจเข้าไปป่ะผมเมื่อก่อนผมมีหลายอีเมลมากสมัครมาเยอะเยอะมาก ผมก็เลยเปลี่ยนใจลบมันออกไปทีละอีเมลอีเมลลบไปเลย ใช่แล้วมันออกไป ซึ่ง คือยังไง ช่องแรกของผมใช่ไหมผมก็มีอีเมลผมอีกอันหนึ่งนะอ่าตอนนี้ผมก็มีประมาณห้าอีเมลปัจจุบันผมมีอยู่ห้าอีเมลเป็นของ Google อ่า <coughs> แล้วนี่ช่องแรกผมก็ทำไปเรื่อยๆเพื่อนเหมือนตอนนั้นผมเห็นเพื่อนทำผมก็ทำ ใช่ ทำไป ผมก็ทำไปแล้วผมก็ เผลอลบทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะเผลอลบไปทำไมตอนนั้น อืมช่วงแบบสับสนนิดหน่อยช่วงช่วงหลังๆเนี่ย พอเดือนแรกๆสองเดือนแรกก็ดีอยู่นะคนแล้วแล้วเราผมก็เริ่มเหมือนสับสนก็เลยอาจจะลบคลิปทำแบบมั่วๆเหมือนเหมือนทดลองตอนนั้นเหมือนช่วงทดลอง แล้วก็ทำอีกช่องหนึ่งในปีของสองพันสิบเก้าเนี่ย ลบคลิปไป เอ๊ะพูดผิด สองพันก็คิดอยู่ว่าช่องแรกของผมอะลบคลิปไปมีเหตุผลยังไงใช่ ของช่องแรกนะแต่ช่องของของเก้าก็คือเป็นช่องใหม่ของผมเนี่ยช่องนี้ ช่องที่ผมอัดอยู่ ก็คือว่าไง ผมก็เริ่มทำช่องที่สองแต่ ปีของสองพันสิบเก้าหลังจากปีของสิบเจ็ดสิบแปดที่ผมเพิ่งทำช่องแรกไป คือว่าตอนนั้นผมสับสนแล้วผมว่าคิดในใจเอออันเก่ากูทำอย่างนั้นแล้วกูน่าจะสมัครอันทำช่องใหม่ไปเลย สองพันสิบเก้า แล้วผมหลังจากนั้นผมก็คศสองพันยี่สิบผมก็ นั่นแหละสิบเก้ายี่สิบก็ช่วงรอยต่ออะไรพวกนี้ <coughs> ทำช่องที่สองแต่อันเนี้ยผมไม่ลบคลิปนะไอ้ที่ผมทำอยู่ไม่ลบคลิปเลย แต่ช่องไม่ค่อยแต่ช่องผมไม่ค่อยได้ลงคลิปคือถ้าลงก็ลงแค่นั้นแหละก็ปล่อยทิ้งนานเหมือนปัจจุบันเนี่ยผมปล่อยทิ้งไปนานมากเลย ปล่อยทิ้งมากี่ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่เขาสองพันสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่หกปีก่อนเนี่ย โอ้โหไม่ลงคลิปมาหกปีแต่ผมก็ลงคลิปในช่องนี้ที่ผมทำอยู่นะ แต่อนาคตผมอาจจะค่อยแบบ เปลี่ยนไปค่อยๆเปลี่ยนเพราะว่าผมจะไม่อยู่ยุคเดิมนี้ ค่อยๆเปลี่ยน อ่า อ่าแล้วพศสองพันยี่สิบเอ็ดสองพันยี่สิบ ก็คือตอนช่วงนี้ก็คือเตรียมตัวจบม หก ก็คือตอนนี้ผมจบม หก แล้วผมก็อายุสิบแปดบรรลุนิติภาวะแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนอะผมไม่ค่อยบรรลุนิติภาวะ YouTube มันจะมีกฎเยอะมากเหมือนกันเหมือนจะประมาณนี้แต่อันนี้ขอปรับให้มันดีขึ้นมาหน่อยนะ มั้งนะมั้ง หลังจากปีสองพันยี่สิบสี่จะเริ่มค่อยๆทำคลิปแต่เรื่องเวลาลงคลิปผมไม่แน่ไม่ไม่แน่นอนเหมือนช่องอื่นที่เขาฟิกเวลาไว้นะ ใช่ ก็ถามว่าตอนช่วงคศสองพัน สองพันสิบอะเป็นเรื่อยมาใช่ไหม คือมันช่วงยุคทองของยูทูบเบอร์นะ คือยูทูบเบอร์หลายท่านนะ ผมทำท่าเพราะตอนนั้นผมก็ติดตามยูทูบเบอร์อยู่ผมก็เลยชอบ แล้วทำไมแล้วคนจะมีสงสัยว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นต่อคือตอนนั้นผมด้วยด้วยความที่เป็นเด็กด้วยก็สับสน เป็นเด็กด้วยสับสนเขินด้วยไงมันทำให้คนเขินด้วย ก็เลยแบบ <coughs> คิดในใจ โอเคนะคือ อันนี้ผมเผลอพูดคำหยาบโทษทีเผลอแล้วเรา คือ คือจะว่าไงคือแบบ มันสับสนว่าง่ายๆคือมันสับสน อันนี้ที่ผมเปิดภาพให้ดูนี่คือผมตั้งใจทำ PowerPoint เนี่ยอันนี้ PowerPoint ผมทำเอง ต่อไปนะอ่าหัวข้อเกม เกมเนี่ยคือยังไง <coughs> ไม่เมื่อก่อนที่ผมลงอ่ะมีซูบ้าและก็เป็น Call of Duty ถ้าเป็นซูบ้านี่ผมทั้งลง YouTube นะ แต่ว่าก่อนนี้ผมจะมีเล่นมวยปั้มแต่ไม่ใช่มวยปั้มแท้เป็นมวยปั้มแบบใน Play Store เนี่ย มันจะมีเกมหนึ่งแล้วก็ Call of Duty เนี่ย Mobile เนี่ยผมก็ ยังไงเหมือน stream หรือลงใน Twitter เป็นสีฟ้านะไอ้ที่เป็นนกตอนนี้เป็น X แล้ว ตอนนี้ปัจจุบันเป็น X แล้วคือตอนทวิต ตอนช่วงนั้น ทวิตเตอร์รุ่นเก่าก็เป็นสีฟ้าเป็นนก ผมก็ลงอันนั้นแหละแต่ว่าผมหา เมลของ Twitter อันเก่าผมไม่เจอหายไปเลย ผมสร้างแล้วมันหายผมเลยต้องมาเริ่มใหม่แต่มีอันใหม่ เดี๋ยวผมผมบอกผมเพิ่งจะเริ่มนะผมค่อยๆพัฒนาไป ซึ่งสองเกมนี้ผมเคยเล่นไหมเล่นแล้วก็บ่อย บ่อยอยู่แต่ตอนหลังไม่ค่อยได้เล่น อ่าทีนี้ก็ ตามนั้นทั้งหมดของ PowerPoint เนาะ อ่า อันนี้ผมย้ายมาดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย PowerPoint ผม หนึ่งนะจ้า อ่ะนี่ ช่องแรกของผมเนี่ย มีช่องแรกผมเมื่อก่อนผมมัน เป็นชื่อแปลกๆมีตัว G บ้างตัว G บ้างตัว I นำหน้าบ้างเป็นตัวอักษรนำหน้าแล้วมีตัวเลขท้ายอย่างนี้แหละ แต่ว่า ผมทำแบบมั่วๆไปเพราะผมก็ติดตามช่องแรกๆเลย แบบผมก็ชอบพวกเขามากผมเลยเป็นแรงบันดาลใจตอนนั้นนะ คือเพื่อนผมก็ทำด้วยตอนช่วงปีคศสองพันสิบเจ็ดนะ ใช่ถึงพพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ห้าสิบ สี่ห้าไม่เอ้ยเดี๋ยวมัน เมื่อปีพศสองพันห้าสิบเจ็ดมั้งห้าเจ็ดปี ห้าหกห้าเจ็ดอะปีนั้นอะ ใช่พศนั้นนะ คือเพื่อนผมก็แบบเหมือนดู YouTube แล้วมันก็แบบ สนใจก็เลยทำผมก็เลยลองทำตามตอนนั้นแต่ผมเป็นคนที่เขินที่อายเป็น อย่างนี้ช่องแรกของผม <coughs> ตอนนั้นผมมีผู้ติดตามสิบห้าคนแล้วก็คนดูรวมกันเป็น เกือบหมื่นแต่ตอนนั้นผมไม่ทำต่อไม่เป็นอะไรของผมไม่รู้ใช่ไหม เนี่ยผมเลยเข้าร่วมแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีคศสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ คือช่วงนั้นมันเดือนแบบโอ้โหเดือนแห่งความรักกันเนาะ ใช่เดือนแห่งความรักเลย อืม เมื่อมันผ่านมานานแล้วนะอืมช่องแรกผมเนี่ย คือถ้าถ้าสมมติคุณอยากอยู่ช่องผมผมลบคลิปไปแล้วถ้าคุณอยากจะดูผลงานผมจริงก็ดูช่องใหม่ผมเนี่ยอันนี้คือช่องใหม่ผมจะเปิดให้ดู นี่คือช่องใหม่ผม ช่องใหม่ผม ผมก็ลงคลิปไปกี่คลิปแล้วตอนนั้น สองสี่ นะ หกเจ็ดเจ็ดคลิปเลย เจ็ดคลิป ผมลงไปเจ็ดคลิป ใช่เจ็ดคลิป นั่นแหละแล้วก็เนี่ย เกี่ยวกับนะ ตอนนี้ช่องใหม่ผมมีผู้ติดตามหนึ่ง อันนี้เข้าร่วมเมื่อปีเมื่อวันที่สามตุลาปีหกคศสองพันสิบเก้า ซึ่งเว้นไปสักสองปี สองปีช่องช่องนู้นช่องนี้แต่ช่องนี้ผมตั้งใจทำแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลง เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนพวกรูปโปรไฟล์ก็รูปหน้าปกคลิปอีกเนี่ยอะไรนะโปรไฟล์หน้าปกคลิปเนี่ย ตรงนี้แล้วก็ชื่อแล้วเปลี่ยนหลายๆอย่างเพราะว่ามันดู ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะอาจจะปรับตอนนี้ผมปิดเทอมประมาณสองเดือนกว่า มีเวลาสองเดือนกว่า ตอนนี้มันเดือนมีนา เมษาพฤษภา อ่า ใช่สองเดือนกว่า นี่เป็นเดือนเดือนแรกเดือนมีนาเดือนมีเทอมเดือนแรกผมในปีปีนี้ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เปิดเพจตลาดใหม่ก็แล้วกันโอ้โหไม่ลงมากี่ปีแล้วนะ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้าปีแล้วผมไม่ลงคลิปเนี่ย โอ้โห ปล่อยให้ช่องว่างห้าปีเว้นเวลาเป็นปีๆกว่าจะลง เครียดเลยไหมนะ แล้วผมจะพูดต่ออ๋อนี่เฟซบุ๊กผม <coughs> โทษทีโทษทีโทษที ก็คือว่านี่ อ่า อันนี้คือเป็นเหมือน เออช่องเก่าผมเป็นโลโก้เป็นโปรไฟล์นี้นะช่องเก่าผม ใช่ในช่องเก่าผมเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ ส่วน หมวดต่อไปคือหมวดที่สามหมวดสุดท้ายนะคะ <coughs> คือบทสรุป <coughs> สุดท้ายคลิปนั่นเอง คือถามว่าสรุปแล้วโดยรวมแล้วที่ผมพูดนี่คือคืออะไร ก็คิดว่าผมจะมาอันในช่องนี้แหละครับ นี่ช่องผม คือผมพยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยพยายาม ปรับฝีมือใหม่เพราะว่า เมื่อก่อนก็ทำได้แต่ว่าไม่ได้ทำนานก็ขาดฝีมือไป แต่ช่องนี้ผมติดตามคนไม่ค่อยเยอะนะช่องช่องไหนผมแต่ช่องเก่าผมติดตามเยอะผมก็เลยไม่ไม่ลบด้วยเพราะว่า ช่องเก่าผมอีเมลผมสำคัญ นะ ใช่ แต่ช่องนี้สรุปสรุปใช่ไหมช่องนี้ผมจะทำเป็นแนวไหนที่ท่านผู้ชมถ้าสงสัย ผมก็ทำเป็นแนวแบบ เกมและนานๆทีจะเป็น how to learn ก็คือ เป็นวิธีการสอนต่างๆอาจจะเป็นสอนในคอมนี่แหละ เกี่ยวกับคอมนี่แหละ ใช่ ถ้าใครอยากจะแบบว่า <coughs> อะไรเนี่ย สนใจติดแบบว่าตาม ผมอย่างเงี้ย สามารถ ตามได้ที่ ติดแบบว่าติดตามผมได้ที่แบบสนใจผมอะไร อยากจะดูคลิปผมอะไรเงี้ยสนับสนุนอะไรเงี้ย ก็ ที่ได้ที่ YouTube เลย YouTube เองไม่ใช่ Facebook TikTok สองอย่าง เพราะวันนี้ผมไม่ค่อยได้ เล่นแพลตฟอร์มอื่นมากเท่าไหร่ ใช่ตรงนี้ผมก็เน้น Facebook กับ TikTok เป็นส่วนใหญ่ก่อน แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปจากกันไปหรือจบคลิปไปนะ <laughs> คือ รู้สึกดีผมได้เปิดใหม่ ดีมาก แต่ทุกที่ผมทำผมก็ตั้งใจทำ ใช่ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเวลาทำคลิปอัดคลิปแบบ ผมจะใช้มือถือและคอมนี่แหละอาจจะเป็นคอมเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้ลงใช้คอมแบบลงคลิปอัดคลิปนี้แบบนี้ <coughs> ซึ่ง อันนี้ผมก็อัดคลิปด้วย โอ บี เอส Studio ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมใช้มัน Bandicam แต่ Bandicam มันอันนั้นผมลงแคคแคคเอาไว้มันก็เลยแบบฟรี แต่ทีนี้ผมยังไม่ลงแคคมันมันมันแบบอะไรมันเถื่อนแบบแบบเหมือนพูดง่ายคือมันเถื่อน ถ้าเป็น Bandicam ต้องซื้อ ซื้อดีกว่า ราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ โอ บี เอส มันมันมันดีอ่ะ โอ บี เอส ก็คือมันฟรี ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ ฟรีทำอย่างนี้ได้เลย ใช่ อ่าแล้วก็ โอ บี เอส เนี่ยคือ มันจะมีตรงนี้ด้วยแบบว่า Video Capture เนี่ยคือถ้าเป็นอันเนี้ยคือแบบ สามารถเห็นหน้าเราตรงนี้ได้เห็นปะจะเห็นหน้าเราตรงนี้ได้แต่ผมไม่เปิด <laughs> ผมไม่เปิดเห็นหน้าเราตรงนี้เป็นหน้าเราเลยก็เวลาจะทำอะไรก็นี่ได้เลย ค่ะถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ